ครับนี่เป็นสะพาน ที่ เดินชมความงามของเกาะขามไปเรื่อยๆนะครับ หินดูจะเป็น แล้วก็ ทางเดินก็คล้ายๆกับปูซานเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าที่พูดนี่เคยไปมาแล้ว เคยไปเห็นมาแล้วแต่ว่าของเราสวยกว่าเยอะนะครับ คนทางเราก็ต้องภูมิใจ ในความเป็นไทยนะครับ สวยจริงๆครับ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ว่าใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวก็ ติดตามชมแล้วก็ดู ไว้ว่าเป็นที่น่าสนใจหรือเปล่า ถ้าอยากจะมาก็ มาได้เลยนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ซึ่งเดินทางก็ประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เราก็ชมไปเรื่อยๆนะครับว่า สวยจริงๆนะครับผม โหท้องฟ้าทะเลสีคราม โหถ้ามาเก็บภาพช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นนี่ผมว่า จะได้ภาพที่สวยงามมากเลย ฮะลองมาดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่นั่ง เล่นนะครับ โหสวยจริงๆอยู่ติดโขดหินมีต้นไม้ อยู่ติดสะพานทางเดิน แล้วฟังเสียงน้ำทะเล ซัดฝั่ง ดังตลอดเวลาโหไม่น่าเชื่อว่าเมืองไทยตรงนี้สวยจริงๆอันนี้ผมก็ไม่เคยมานะครั้งแรกที่มานะครับ ก็ได้ชมเหมือนเหมือนกับ ผู้ชมทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็เป็นริมชายหาดครับผมนี่คลื่น ซัดเข้ามานะครับผมโอ้โห บรรยากาศดูนะครับผม สวยงามจริงๆครับผม มีก้อนหินเล็กๆนะ เหมือนเป็น สถานที่ บริหารสุขภาพเท้านะครับสามารถถอดรองเท้าเดินลงไปเล่นได้เลยนะครับ นี่ โอ้โห สวยงาม ท่านผู้ชมคงได้ยินเสียง คลื่น ซัดกับหาดทรายนะครับโอ้โห แล้วก็ปะทะกับก้อนกรวดก้อนหินเล็กๆติดคลื่นเป็นละออง แล้วก็เป็นฟอง อากาศ วิ่งเข้าชนหาดทราย ดูแล้วสวยงามมากนะครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเกาะขามนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจาก ตัวสัตหีบหรืออยู่ในอำเภอสัตหีบนะครับ เกาะขามเป็นเกาะเล็กๆเดินทางมาสิบห้านาทีนะครับ นั่งเรือมาสิบห้านาที แล้วก็ถึงเกาะแล้วนะครับ นี่นี่ดูนะครับ อย่าอิจฉาผมนะครับ ที่ได้มาเจอกับ เกาะที่มีชายหาดมีก้อนหินเล็กๆสวยงาม นะครับนี่เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่ง ที่ทุกคน มาสัมผัสได้นะครับ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่มาเกาะ มีน้องๆเด็กๆมาดำน้ำดูปลาดูปะการังกันนะครับ
อยู่บริเวณนี้ก็จะเป็นปะการังเขากวางใช่ไหมพี่ อ่าเป็นปะการังเขากวางแล้วก็เป็นปะ
ปะการังจาน
ครับ
แล้วก็ปะการังหัวสมอแล้วก็ดอกไม้ทะเล เนี่ยครับอยู่ตรงจุนทุ่นไข่ปลาเลยครับ
ครับผม
ครับเนี่ยทุ่นไข่ปลาแต่ตอนนี้มีรู้สึก ต้องมารักษา
ครับผม
ครับสำหรับการรักษาความปลอดปลอดภัยบนเกาะนี้นะครับ เราก็จะมีพี่ๆที่เป็น ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ พี่ๆชุดมนุษย์กบก็จะคอยดูแลอยู่นะครับ การดำน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดจาก อันตรายที่เกิดจากการดำน้ำต่างๆ ก็มาปฐมพยาบาลได้นะจุดปฐมพยาบาลนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบบ่อยก็คืออาจจะไปเหยียบหอยเม่นเพราะว่าหอยเม่นก็มีเยอะ อ่าเพราะฉะนั้นจะต้องระวังถ้า นักดำน้ำหรือว่านักท่องเที่ยวที่ดำน้ำแล้ว นะครับ ก็จะแนะนำให้สวมรองเท้านะครับสวมรองเท้า เพราะว่าก็อันตรายก็ก็มีเยอะเหมือนกัน เรามองไม่เห็น
ก็ให้ข้อมูลใน เอ่อเกาะนี้มีบริการ กิจกรรมแก่นักท่องเที่ยวมีอะไรบ้างซึ่งรายละเอียดก็อืม
ครับ เรือท้องกระจกยี่สิบ
อืม
เสื้อชูชีพฟรีวงเล็บ
ครับผม
นักท่องเที่ยวทุกคนดูแลความปลอดภัยอย่างดีครับ
ครับผม โอเคขอบคุณ
เราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณพี่โชคทวีเป็นอย่างยิ่งนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่าในกระเป๋านะครับก่อนขึ้นเรือและลงเรือนะครับตรวจสอบดูให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ จะกลับขึ้นฝั่งเที่ยวเวลา สิบสามศูนย์ศูนย์
อืม
นะครับให้นักท่องเที่ยวเดินไปขึ้นเรือที่หัวเกาะ ได้ในเวลานี้นะครับ
อืมขึ้นได้แล้ว
เพราะตอนนี้เรือได้มารอแล้วนะครับ
คือนะครับ